สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆ มาดูราคาบอนสีกันนะคะ ที่ตลาดปลาฟิชวิลเลจ ตามมาดูกันได้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ บอนสีสวยๆนะคะ นี่ชื่ออัมพวา หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ในพันเรืองนี่หนึ่งร้อยแปดสิบ มีคุณหญิงด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ หมอยอดเดชก็หนึ่งร้อยแปดสิบ เท้าพันตานี่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ สวยๆ ร้านนี้มีสวยๆเยอะๆเยอะเลยนะคะ
ไม้มีแต่ไม่มีชื่อที่บ้านนะ
นี่สุขีบสุขีบเวลาใบแก่ๆนี่
จริงนะตัวเนี้ยถ้าไม้ไม่มีชื่อ
ลายสวย เพื่อนดูนะคะนี่ ต้นนี้ชื่ออะไรนะ นางการอัคคีนี่ก็สวย นี่ต้นละร้อยเดียวเองนะคะ เพื่อนๆต้นละร้อยต้นละร้อยนี่ชื่ออะไรคะเพื่อน
ต้นนี้พญานาคราชครับผม
โอ้พญานาคราชเพื่อนๆนี่ตัวนี้เลยพญานาคราชต้องจับนะคะ เนี่ย ไม่แพงเพราะจะไม่ค่อยเจอแล้วราคา ราคาจับต้องได้ร้อยเดียว ใครสนใจนะคะ เพื่อนๆขอขอเบอร์ติดต่อได้ไหมคะ
ได้ครับผม
อ่า เบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สี่สี่สี่
สี่สี่สี่
สี่สี่
สี่สี่
แปดสองครับ
แปดสองนะคะ
ครับ
ถ้าใครสนใจนะคะ ร้านนี้นะคะ มีพญานาคราชนะคะ ใครอยากได้บอนสี ตัวนี้เราแทบไม่เจอเลยนะคะ เราถ่ายมาหลายที่แล้ว ไม่เจอ
ตัวนี้จะเป็นพญาขอม
ตัวนี้พญาหงส์ใช่ไหมคะ
พญาขอมครับ
อ๋อพญาขอมพญาขอมนะคะ เพื่อนๆดูใบนี่ ฟอร์มสวยต้นเท่าไหร่คะ
ต้นนี้ร้อยหนึ่งเหมือนกันครับ
อ่า ต้นละร้อยนะคะ
ตรงนี้ร้อยหนึ่งหมดเลย
โอ้ยนี่ เพื่อนๆดูนะคะร้อยหนึ่ง
นี่
ฟอร์มสวย
ทุ่งรัตนา
ทุ่งรัตนานะคะ นี่ตัวนี้แล้วนี่ล่ะคะ
อันนั้นเจ้าหญิงครับผม
เจ้าหญิง ร้านนี้สวยมากเลยเนี่ย แล้วราคาไม่แพง ตอนนี้
อันนี้ตะวันชิงภพ
ตะวันชิงภพ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆบอนสีของเรา ราคาจับต้องได้ แล้วฟอร์มก็สวยด้วย ใครยังไม่มีนะคะ ต้องหาเลยนะคะ นี่ชายชนไหมไม่ใช่
อันนั้นนารัตนสินครับ
เออรัตนสินนี่ นี่ก็สวย
อันนี้แสนรัก
แสนรักนะคะ นี่นี่ตัวนี้อะไรคะ
อันนี้อับสรสวรรค์ครับ
อักษรสวรรค์นะคะ เบอร์เบอร์เมื่อกี้นะคะ ร้านเดียวกันนะคะ ที่เราถ่ายไปค่ะ ใครสนใจติดต่อเจ้าของร้านเลยนะคะ นี่อะไรคะเนี่ย
วิมานดินครับผม
โอ้วิมานดินก็สวย ร้านร้านเดียวกันนะคะ ร้านเดียวกับนี่ต้นนี้นะคะ ที่ว่าพญานาคราชนะคะ นี่พญานาค
ต้องมาต้องมาห้าชื่อ
ใครสนใจนะคะ เพื่อนๆติดต่อเบอร์นี้เลย ขอเบอร์ใหม่
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สี่สี่สี่
สี่สี่สี่
สี่สี่
สี่สี่
แปดสองครับ
แปดสองนะคะค่ะ ตัวนี้นะคะ Pink Princess เท่าไหร่เอ่ย
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบเพื่อนๆโอ้โหถูกมากเลยตอนนี้แล้วสวยมากเลย สนใจนี่ติดต่อขอเบอร์หน่อย
อ๋อแปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สองห้าสาม
สองห้าสาม
เก้าห้าเจ็ดสาม
เก้าห้าเจ็ดสามนะคะนี่หรือใครมาตลาดปลาฟิชวิลเลจนะคะร้านนี้ได้เลยนี่สวยๆนี่ชื่ออะไรจ๊ะน้อง
เงินหนาสีทองครับ
เงินหนาสีทองนะเงินหนาสีทองนี่ น้องเขามีนี่ด้วยโชคเก้าชั้นเดี๋ยว ขอนิดนึง
ตัวนี้ขายหมดแล้วครับ
อ๋อนี่ให้ดู โอ้โหขายไปแล้วสวยจัดสวยจริงๆเนี่ยต้นนี้ชอบ
ตัวนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกับตัวนั้นเลยครับ
ใช่พี่ชอบอยู่ อ่าโอเคนะคะใครสนใจมาได้เลย คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ